สำหรับท่านที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนทุกคนในเดือนมีนาคม หกสิบสี่ นี้ก็จะมีเงินโอนเข้ามาในบัตรของท่านทั้งหมด เก้า รายการ ซึ่งทั้ง เก้า รายการนั้นก็จะแบ่งออกเป็น สอง ส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือเงินเยียวยาเราชนะ โดยเงินจะเริ่มโอนในวันที่ ห้า มีนาคม หกร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง เจ็ดร้อย บาทตามเกณฑ์รายได้ วันที่ สิบสอง มีนาคม หกร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง เจ็ดร้อย บาท วันที่ สิบเก้า มีนาคม หกร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง เจ็ดร้อย บาท วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม หกร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง เจ็ดร้อย บาท ซึ่งในส่วนของเงินเยียวยาเราชนะนี้นะครับ ท่านก็ได้ต่อเนื่องตั้งแต่เดือนกุมภาถึงเดือนมีนาคมนะครับ และไม่จำเป็นต้องใช้ให้หมดเดือนต่อเดือนนะครับ ในส่วนของเงินเยียวยาเราชนะที่โอนเข้าในบัตรคนจนนั้น สามารถสะสมวงเงินและใช้จ่ายได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสิบสี่ และมีร้านค้าที่ใช้จ่ายได้หลากหลายมากขึ้น ใช้ได้ทั้งที่ร้านที่เป็นร้านธงฟ้าที่มีเครื่องรูดบัตรที่ท่านใช้ประจำอยู่แล้ว และยังใช้ได้กับร้านค้าที่มีป้ายเราชนะ และร้านค้าที่มีป้ายคนละครึ่ง และล่าสุดทางภาครัฐก็ฝากมานะครับว่าให้พี่น้องประชาชนช่วยกันสอดส่อง ถ้าเจอร้านค้าไหนขายของแพงเกินเหตุ มีการกักตุนสินค้า มีการเอาเปรียบประชาชนผู้ใช้สิทธิ์นะครับ ท่านสามารถแจ้งได้ที่โทรศัพท์สายด่วน หนึ่งห้าหกเก้า หรือว่าไปแจ้งโดยตรงที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศ ซึ่งร้านค้าที่เอาเปรียบประชาชนนะครับ ก็จะมีโทษถึงจำคุกสูงสุดไม่เกิน เจ็ด ปี และปรับเงินสูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ อันนี้เป็นมาตรการในการดูแลควบคุมราคาสินค้า ส่วนเงินอีกส่วนหนึ่งที่จะโอนเข้าในบัตรคนจนสำหรับเดือนมีนาคม หกสิบสี่ นี้นะครับ ก็มีทั้งหมด ห้า รายการ ซึ่งทั้ง ห้า รายการนี้เป็นวงเงินที่ท่านได้รับเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้ว ก็ยังคงได้รับอยู่ต่อเนื่องเหมือนเดิม ทั้ง ห้า รายการก็ประกอบด้วย หนึ่ง วงเงินซื้อสินค้าที่ร้านธงฟ้าหรือร้านค้าที่ร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้คนละ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทตามเกณฑ์รายได้เหมือนเดิม ซึ่งเงินในส่วนนี้ท่านต้องใช้เดือนต่อเดือนนะครับก็คือเงินเข้าวันที่หนึ่งมีนาคมก็ต้องใช้ภายในสามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับจะต่างกับเงินเยียวยาเราชนะเงินเยียวยาเราชนะเนี่ยสะสมวงเงินใช้ได้จนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมหกสี่ ส่วนเงินเข้าบัตรวันที่หนึ่ง เจ็ดร้อยถึงแปดร้อยนะครับต้องใช้ภายในเดือนนั้นๆรายการที่สองก็เป็นวงเงินค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะ คนละห้าร้อยบาท รถเมล์รถไฟรถไฟฟ้ารถใต้ดินรถบขสนะครับใช้บัตรคนจนรูดเดินทางได้ห้าร้อยบาทนะครับเงินเข้าตั้งแต่หนึ่งมีนานะครับก็ใช้สิทธิ์ได้เลย รายการที่สามเป็นเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มกับร้านค้าที่ร่วมโครงการ ก็ได้สี่สิบห้าบาทต่อรอบสามเดือนนะครับก็วางรอบในการใช้เงินไปเป็นส่วนลด รายการที่สี่นะครับเป็นเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้า สองร้อยสามสิบบาทต่อครัวเรือน ถ้าท่านใช้ไฟไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด ท่านใช้สิทธิ์อยู่แล้วนะครับก็ใช้สิทธิ์ได้ต่อเนื่องส่วนครอบครัวไหนยังไม่เคยใช้สิทธิ์ค่าไฟฟ้านะครับสามารถแจ้งได้นะครับต้องไปแจ้งสมัครก่อนที่สำนักงานไฟฟ้าในพื้นที่บ้านของท่านแล้วเดือนต่อไปท่านก็เริ่มใช้สิทธิ์ และรายการที่ห้านะครับก็คือเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปานะครับครัวเรือนละหนึ่งร้อยบาทนะครับหลักเกณฑ์เหมือนค่าไฟฟ้านะครับถ้าใช้สิทธิ์อยู่แล้วก็ใช้ได้ต่อเนื่องถ้าบ้านไหนยังไม่เคยใช้สิทธิ์นี้นะครับต้องไปแจ้งสมัครก่อนได้ที่สำนักงานประปาในพื้นที่บ้านของท่าน ซึ่ง ค่าน้ำประปาในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับถ้าบ้านไหนใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือหนึ่งร้อยบาทโอนเข้ามาในบัตรคนจนในวันที่สิบแปดมีนาคมนะครับก็สามารถนำบัตรคนจนไป กดเงินสดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยนะครับนำเงินออกมาใช้ได้เลย